ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยมีของร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ขอให้ทุกท่านที่มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะครับ
เนี่ย
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน
พูดน้อยต่อยเยอะ
พี่บูครับพี่บู
พี่ผมมีเมียกี่คนครับ
1 2 3 4ผู้เดียวครับ
โอ้ยกูจะได้กลับบ้านไหมนี่
มีผู้เดียว ตอนนี้
เฮ้
นะครับ
ย
อนาคตยังไม่แน่
เฮ้ย
เพราะว่าบ่ได้เฒ่าเลย เพียงแต่สูงวัย
เจ้าจะขึ้นไผคนผู้อื่นสิคนสิซัวคือเจ้าลูกพี่
นะครับ ปีใหม่ปีนี้เราก็ เอาบอกภาษาบางเราซะเนาะ
ครับครับ
ภาษาบ้านเรา มันยังแข็งนะ ที่ว่ายังละวัน
ว้าว
เดี๋ยวพี่บูสิขออีหยังแน่เอาสิขออีหยังแน่
ไปขออย่าง เรามีทุกอย่างเหรอเรา
บ่แม่น
แจกจ่าย
ขอบ่
มีจะให้อย่างเดียวเลยคน
ขอบ่หยัง
ขอไป
ให้อย่างเดียว
สุรเส้ลงภาพชิดเบ็ดบอก
จะให้อย่างเดียว
อันปีใหม่ว่าให้เหย
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อย
มันยังบ่เหยบ่มื้อนี้วันที่23นะครับ
ไม่เคย
ว่าได้เหยอยู่เพราะว่าปีใหม่มันมาได้ข้ามเดือนเลยนะ
เขาบอกกินตุ๊จีนเด้อ
ปีที่แล้วเฮากินวันที่28มันบ่
ประมาณนั้นแหละครับ
28ครับผมจำได้ครับ
เดือนนี้ มัน
ปีที่แล้วกิน28ปีนี้กิน23ปีหน้ากินเข้ามาอีก ใกล้เข้ามาอีก
พี่นาจะอยู่อยู่บ่ครับ
อยู่แล้วเนาะ
บ้า
ผมมางานแต่ยากดิ
อัน ขาจังก็สิกินเอาพร้อมกันบ่พี่หนา
ห่วยดีแล้วลูกพี่ ดีมากเลย
แม่น
ดี ดีเลยร่วมด้วยกันเลย
เขาท่าอยู่
เอาร่วมด้วยกันเลยมันยังสถานที่เขาก็ได้เลยนี่
ไหน
เลย
บ่ถามเพื่อไปเลย
เดี๋ยวผมจะเอา จัดเครื่องเสียงชุดใหญ่ นะครับไฟแสงสี
ใส่เลยใส่
เอานักห้องมาเต้นอาหารน้ำเนาะ
โคโยตี้โคโยตี้
ใจเดียวแล้วบาท
รวมตัวเด้อ ผู้ใดที่มากับมามืออื่นไอ้บอยมืออื่นปีหน้า
แต่ย่อเอ้ยแต่ย่า
ไอ้หายใจไว้ยาวๆนะครับทุกท่าน
หายใจไว้หายใจไว้
ให้ถึงปีหน้า นะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ในหน้าที่การงานทั้งครอบครัวทั้ง เอาแบบว่า คันบอกภาษาบ้านเฮามันยังแข็ง ขอให้เกิดสุขอยู่ทุกที่ เกิดดีอยู่ทุกคน เกิดกุศลอยู่ทุกข้าว อายุยาวอยู่ทุกเมื่อ สักล้นเหลืออยู่ทุกแห่ง เป็นเศรษฐีนับแบ่งกันทุกคนทุกคน
สาธุขอหลายๆขอหลายๆสาธุครับขอบคุณครับพี่บู
คุณพี่โยครับ เป็น
ฮัลโหล
ผู้เป็นหัวหน้าใหญ่เลย
เป็นพี่ใหญ่
นะครับ เป็นพี่ใหญ่
แต่ว่าเพิ่น
ผมขอเรียนเชิญครับ
อยู่ไหน
ปีไหน
มา ผมจะให้เปิด
ไปเดี๋ยว
ผมจะให้เปิดเพลง
สามเพลงรวดเลยครับพี่โย
ครับผม
ถ้าบ่เติมเอาเราไป
เอาเพลงนั้นบอกเลย
เอาไปนำแน่เอาไปสองเครื่องสองเครื่องเอาสว่านสะเวินเอิญเราไป
เดี๋ยวเราไปยัง
รอเราไปอยู่ไกลๆแน่ มึงจะตกเซ่
เออก็รอไม่เป็นไร
ได้
เจอกันไม่ได้จะก็ได้ พิเศษทั้งร้องได้ทั้งจับฉลากได้
พ่อโยครับผม
โอ้ย
ทั้ง
อร่อยอร่อย
วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว้คว้าคอนไว้เอาไว้ เพียง
โอเคครับ
ใจ พยุงให้ลอย อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินดังนั้นยังรอคอย แรงเหลืออยู่น้อยจะไป
รับแน่ท่าน
ไม่ต้องนั่ง ขอบคุณครับ
คนหมานคนหมาน
หมานเลย
อ่า
พระเธอ
ยังงานรางวัล
แบบความสามารถของผมพิเศษ
รางวัลวันนี้ วันนี้รางวัลทุนต่อ ได้ครับบ่เป็นหยังครับตามไปก็ได้เออเก็บไว้เฮ้าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ทุกค่ำคืนจะเธอจะรัก
อ่า
พี่น้องกำลังมาหลายเลยบาท
มาทีหลังนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือเทียบเท่าเหลือ3 ปี
เออนี่ก่อน เรื่องมาปั่นจักรยาน
มาจะมาปั่นเลยนะ
เลี้ยงหลาน
กะยี่ใจเศร้าแม่ห้างนางมา ส่งกระใสเกินเกินปะสวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกติด ก็บ่ได้ผิดกับผู้ใดใด สวดทรง องค์เอวเบยอาลังงานต่าง ภาคของ สนองวาสนา ของเจ้าแน่นาได้ไหม คนดี ที่มีบุญบ่ชาตินี้ ที่ได้บายสี ให้ฝันรับ
เฮ้ย เฮ้ย
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเคยผ่านมือ ฉันแต่จะเรียกมือสอง ส่งมาพี่หน่อยน้องคิดแค่ว่าเอาบุญ
อยู่ในหันอยู่ในหันก็มี เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจได้สักบางทีได้ไหม ที่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีลูกไม้ นะคนดี เอาตามที่พี่ขอมาก็ได้ร้องให้ฟัง เหงื่อแตกเลยร้องเพลงนี้ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย แม้แต่นี้มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้อง คิดแต่ว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เคยผ่านมือ
เรื่องไปในงานวันแต่งค่ะ จากนั้นตอนดอก
แต่ละนอน เขาคงสิคัน เขาคงสิยอม เขาเอาเหยาะ เจ้าสิเฮ็ดกันโลดต่อ ไม่บาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญแอวสะเด้อ สมัยได้ขึ้นสวรรค์สันได้เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอมีแฮงเอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา
ได้รางวัล ได้รางวัลนี่สิไปไสกันครับพ่อ สองคนเนี่ย ฮะ
บอกว่าพ่อที่พิกหน่อยได้ครับ
ขอหา
โอเคครับ ประกาศ ประกาศ
ผู้โชคดี
ว่าเดี๋ยวไปพาไปโรงเตรียมเลย พี่ยาครับ พี่ยาครับ เดี๋ยวไปพาไปโรงเตี๊ยมเลย
ให้อยู่พาไปโรง
ครับ ครับผม นั่นมันถิ่นผมครับ แถวนั้นน่ะ ผมไปประจำครับ
ให้อยู่พาไปโรงเตี๊ยม แต่พาไปโรงครับ
กินเสียนเลยครับเนี่ย
บอก
ยังไม่ผู้กองมัน โอ้ย
บาลีเศรษฐกิจอ่านบ่ออก
เราเรียนนะครับ
ผมมันเป็นภาษาบาลี
อ๋อ สิงหาว่ะ สิงหา สิงหา อ้าว
ไม่ใช่เลย ไปที่ไหนอะ มาเที่ยว ไม่ อุดมสุข
ข้าวสารสีก
อุดมสุข ไม่ได้ไปดักมอว่ะ
รับสมัครหางเครื่องหน้าเวที
แซ่บใหญ่ตัวน่ะ แซ่บใหญ่ แซ่บ แซ่บใหญ่ แซ่บใหญ่ เสือใหญ่มันอยู่หน้าโรงเรียนเด้อ
ตามหา
โอ้ย ไปไสล่ะ ขวา
ก็บ่เห็น น้องใจเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย สมฮักคนอื่นเขาบอกว่าเป็นพี่ชาย น้องแฮ่งเจ็บใจหลาย แต่เช้าจนสายบ่เห็นอ้ายมา บ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหา เหลียวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พ้อ เจ็บใจหลายเด้ จนว่ายังใส่น้ำตาแข็งจะรอ ฟ้าบ่อยากมาพ้อ อ้ายมารอ ไผน้อเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง อะเด้งดึง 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 อะเด้งดึง
ไอ้เด้ง มัน
ตกตะลึงอ้ายมีคู่แล้ว
ไอ้เด้ง
คู่แล้ว คู่แล้ว คู่แล้ว
หางเครื่อง หางเครื่อง ยังขาดอยู่
เดี๋ยวเราเขามาเป็นคู่ น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึง ตกตะลึงน้องมายืนเจอ สัญญานัดเจอบ่เห็นอ้าย บ่เห็นอ้าย ความวุ่นวาย ผู้ส สาวยุคใหม่ หัวใจมักม่วน ลองบอก
วันสุดท้ายที่เราได้พบ ไม่เคยลบหรือเลือนจากลา ตาสบตาบอกความหมายล้นค่า ทั้งน้ำตาของเธอที่รัง ตัวอักษรจำได้เสมอ ขอบใจเธอที่ยังห่วงใย คำว่ารักอักษรายิ่งใหญ่ โปรดเห็นใจฉันเช่นกัน เอ่ยคำลาว่า เมื่อพบกันใจมั่นสัญญา ความจริงใจที่มี ราตรีมีเพียงแสงจันทร์ มีดังแสงตะวันมันขอบฟ้า มอบร่างกายจิตใจเป็นประกัน ด้วยชีวันของฉันเพื่อเธอ คิดถึงฉันสักวันละนิด ยามฉันคิดถึงเธอเรื่อยมา ไม่เคยลืมสิ่งสุดท้ายให้สัญญา รีบกลับมาพบเธออย่างทัน เจอบัง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายก่ายกอง ปวดสมองหัวใจลอย จนเป็นคนมีปมด้อย จนเป็นคนมีปมด้อย ใจลอยคือเมฆไหลลอย ใจล่องเจ็บปวดรุนแรง มาแล้วที่ได้เจอ ทำหยุดรักตั้งใจจะรักหญิงใดนอกจากแม่ฉัน อยู่อย่างทุกวัน
ขึ้นเหมือนกันวันนิดวันหน่อย ไม่เป็นนกน้อยในกรงของใคร รักฉัน ฉันผ่านเข้าวัดป่าแล้ว หวงเหมือนดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป ของหญิงชายคู่นั้นที่เขาฆ่าใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปไสบ่มีไผท่า ไปไสบ่มีไผท่า ไผของไผเอิ้นคือเก่า พ้อเหล้าก็ไปนั่งซดเหล้า โอ้ย เมาแล้วกะแม่นนอน บอกความเตือนใจความรักเป็นภัย แต่อยากจะรู้ สตรีนั้นคือศัตรู จะนั่งจะอยู่เป็นเสรี จากใจและสมองที่มี ทุกวันพี่ทำมาหากิน ช่วยแม่พลิกพื้นดินให้เป็นพื้นดินทอง ไม่มอง หัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะแข่ง ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบางคน อดทนและเคยขังใจไว้ อดทนเคยขังใจไว้ หัวใจและเคยงอกมือ ผมคืนในอดีตก็ทุน เดี๋ยวนี้พี่บ่มี ขอลาที่ฮักของพี่
เริ่มไปในงานวันแต่งจากทางจากนั้นก่อนดอก
แต่ละนอ เขาคงสิคัน เขาคงสิยอม เขาเอาเหยาะ เจ้าสิเฮ็ดกันโลดต่อ ไม่บาดใจ ให้สุขให้สันต์ ต้องเอาบุญแอวสะเด้อ ต้องไม่ได้ขึ้นสวรรค์ สันได้เอิ้นอายในเด้อ ยามเธอมีแฮง เอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา
เด้อคนดี ทางดีดีว่าแค่มารอดิ ตัวให้ฮักแล้วบ่เห็น ถิ่มอ้ายไปหายมิดสี หากน้องจริงใจ คือปากเว้าก็คงสิลี ย้อนว่าอ้ายคนนี้เกิดมาหลายปี บ่เคยมีไผ ให้น้องดูตนคนอุบล แน่เด้อน้องดา ย้อนทั้งวาสนา อ้ายเกิดมาป่าดาบ่หลาย บอกอ้ายแล้ว ให้ฮัก อย่าทิ้งอ้ายไป อย่าให้อ้ายต้องเสียใจ นอนน้ำตาไหลลงท้องตา ดิน เบียร์ตัวเดียวได้เอ้ย ไอ้ละมากยานักหอบ ยังพี่ โอ้ ให้ดี ว่าแค่มารอเดียว ตัวให้อ้าย
เราติดธุระไปไหนบุ เขาบอกอยู่
อ้ายไปหายเสีย หากน้องจริงใจ คือปากเราก็คงสิเลีย ย้อนว่าอ้ายคนนี้เกิดมาหลายปี บ่เคยมีไผ ให้น้องดูตนคนอุบลแน่เด้อน้องดา ย้อนทั้งวาสนา อ้ายเกิดมาป่าดาบ่ได้ บอกฮักอ้ายแล้ว ให้ฮักอย่าทิ้งอ้ายไป อย่าให้อ้ายต้องเสียใจ นอนน้ำตาไหลลงสองตา คันบ่ม่วนก็ขออนุญาตบาดคำเด้อครับเด้อ เสียงบ่ดีคือเก่าครับ เฒ่าแล้ว วันนี้เสือแสนสุขครับ ขอให้มีความสุขเหมือนชื่อค่ายเรานะครับวันนี้
มีสฟิงโกไมอีลินผสมบีแลคทีส
มีคนร้องขอมาไอ้หนุ่มชุมชนครับ โอ้